มาครับวันนี้เรามารีวิว skin ใหม่ของแก๊งใน rank 40 ดาวนะครับบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยโดน report กันไปแปลกนะครับเล่นเวอร์มากเกมนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูช็อตในช่วงต้นเกมกันก่อนนะครับ ต้นเกมนี้ก็ดึงดีมานะครับแล้วก็ flicker ไปดูทาง UA ได้ครับ เกมเริ่มได้เปรียบนะ เล่นต่อได้ครับตรงนี้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ต่อ UA ครับ
Stars stream like a tapestry.
โอเคครับเปิดเกมมาที่สกอร์ 4-2 นะครับ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
จากนั้นก็ใส่ความได้เปรียบนะครับในการคุมป่าเขานะ แต่กอก็ไหลไป 9-4 นะครับ
One is the real me.
แต่นี่ดึงมันจัดเลยนะ <laughs> จากนั้นก็ด้วยความที่ว่าเกมมันนำไปหน่อยครับก็เริ่มมีช็อตโยนๆครับ อย่างนี้เข้ามาทุบครับทุบสวยจัดเลย
You have been defeated.
เพราะนี้ทำ wave ดีนะครับ ทำเลนล่างไปแล้ว กลับมาเข้า fight นะครับ เอมี่โดนลุมอยู่แล้วก็ทาง UA ครับปิดไปโอได้ คราวนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ฟอร์ไลนี่เข้าไปลำในป้อมครับโอ้โหแล้วก็ตาย
Double kill.
แล้วไม่พอครับเข้าไปกันหมดเลยครับผม โอ้โห หมดทีมครับ เกิน จากนั้นมันไม่ต้องเกมนี่ก็เริ่มเสียเปรียบนะครับแล้วตรงนี้นี่ผมพยายามที่จะดึงทาง carry เขานะ แต่ว่าดึงพลาดครับไปเจอตีมี่ครับแล้วก็ไม่เช็ค position เพื่อนนะครับ ตรงนี้ก็ตายไปแต่ว่าเอาจริงก็ถือว่าเป็นข้อดีอยู่ครับตรงนี้ทำให้เพื่อนสามารถเคลียร์ creep ได้นะ ตอนนี้ทีมเขาก็เริ่มฮึกเหิมนะครับ นี่เล่นกดดันรัวๆนะ
Is under attack. Your tower has been destroyed.
ตีมี่นี่วิ่งไล่คัดอย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้โหตรงนี้ครับจีน่านี่บล็อกสวยจัด โอเคครับกันแล้วครับลุยกันต่อครับ
Our Slayer Lane
ฟอร์เรนเขาเข้าวิเทลได้ครับ ขอรับวิ่งหนึ่งครับตรงนี้
Your tower has been
โอ้โหจีน่ายังปิดฟอร์เรนได้
Has been defeated.
ตอนนี้เกมก็เริ่มไม่ดีครับได้เวลาเปิดโปรครับ ช็อตนี้เนี่ยจะโดน report ก็ไม่แปลกครับ อย่างนี้ครับตรงนี้
The dragon's tail lies with the stars. Been defeated. Double kill.
ไอโอนี่ของเริ่มมาแล้วนะครับได้ double kill เลย
Tapestry.
ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีลิงอยู่นะครับไปลองดึงเช็คไปครับแล้วเจอเฉย เอาแล้วครับไวโอนี่ ดึงโดนนี่คือยิงตายหมดนะครับแล้วเจอยีน่าตัดหน้ามาครับ flicker ดึงครับตรงนี้โหเรียบร้อยครับ โอ้แล้วเกมนี้ครับจบเกมเลยที่เขาตายไป4ครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ยังมีอีกเกมนึงนะครับเกมนี้มันจบไวไปหน่อยนะเพราะว่าแค่11 นาทีเองนะครับ ในเกมนี้ก็เป็นเกมใน rank 40 ดาวนะครับตอนนี้นี่กำลังศึกษาการเดินเกมใหม่อยู่นะครับเพราะว่าแผนเปลี่ยนไง ในซีซั่นนี้เนี่ยรู้สึกว่าเล่นแต่ carry นะครับไม่ค่อยได้เล่น roam เท่าไหร่นะครับแล้วก็พอได้มาจับ roam ปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าการเดินมันค่อนข้างมั่วนะครับตอนนี้ก็เริ่มจูนๆได้แล้วนะครับก็กลับมาชนะ7 ตารวดแล้วนะครับ แต่ว่าอยากให้ดูเกมนี้ครับเป็นเกม rank 30 กว่าดาวครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เกิดขึ้นก่อนหน้าไฮไลท์ตะกี้นะครับเดี๋ยวมาดูเกมนี้กัน ในส่วนของพลังไฟที่ใช้ในเกมนี้เนี่ยก็ตามนั้นตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรูเนี่ยก็ตามนั้นตอนนี้นะครับแล้วก็จะมีติด creep มานิดนึงนะครับเพราะว่าให้แก๊งเนี่ยมันสามารถเคลียร์ creep ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยแก๊งต้องเคลียร์ creep คนเดียวนะครับ และในเกมนี้เนี่ยทีมเขาบอกว่ามาหลอดหมับสว่างนะครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันดูนะครับว่ามาหลอดเนี่ยใช้ หมับสว่างหรือว่าใช้ให้หมับทีมไงนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็เรามาดูย้อนหลังกันว่ามาหลอดเนี่ยจะใช้โปรใช้ hack จริงหรือเปล่านะ แต่ว่าตะกี้เนี่ยมีหยานเขาพิมพ์มานะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าหมายถึงหยานเกมตะกี้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเห็นหยานเขาพิมพ์มาแปลกนะครับ เอาง่ายๆเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วยผมดูหน่อยนะครับทั้งหยานแล้วก็มาหลอดเลยนะครับ เกมนี้ mage ทีมเราเนี่ยก็เป็นเซฟิล่านะครับ เซฟิล่านี่พอเทียบกับแก๊กนี่โหตัวคนละไซส์นะ ยังไม่พูดถึง skin ใหม่ของแก๊กเลยนะครับ skin ใหม่ของแก๊กนี่บอกเลยว่าสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ skin ของแก๊ก skin นี้เนี่ยมี kill feed ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่แจกนะ ถ้ามันแจกเมื่อไหร่นี่โอ้โหบอกเลยว่าน่าจะมีคนรีวิวเยอะนะครับแต่ตอนนี้เรารัดรีวิวให้ก่อนนะ เอาหลอดรอดยาครับตรงนี้ โอเคครับอีกคิวไม่ได้ครับ
Let the water flow.
โดยอยู่ตรงกลางนะ แต่เรารออยู่นะครับเดี๋ยวอ้อมนิดนึง ไปครับตรงนี้ โอ้โหเรียบร้อย
Enemy has been defeated.
เซลล่านี่รู้สึกว่าถ้ามีจังหวะชงให้เขาเนี่ย damage แรงเอาเรื่องนะ ตอนนี้ยังไม่สี่นะครับ คิดว่าหายไปเลยนะ เอาแค่6กลาง2คนครับ กับเขากลางนิดนึงครับตรงนี้ เกมไม่ต้องรีบขึ้นลางนะ ทีมเขานี่น่าจะ Dark Slayer อยู่นะครับตรงนี้เราก็เลยไม่ได้ข้างบนนะ ข้างล่างน่าจะเยอะนะครับ ตอนนี้บอกยานให้ระวังหน่อย ลิงครับตรงนี้ แล้วโดดตรงนี้ครับโอ้แล้วลอยอ้อน ตกลอย
An enemy has been defeated.
ตาเขาตรงนี้ สองวิครับมีบิว
Amazing!
ไกลไปไหน
Get ready to die! Fully charged!
อีนั่นขวานะ
Let the water flow.
ได้ตัดเลือดแล้วครับตรงนี้ โอ้โหเรียบร้อย
Ultimate! Isn't over yet.
อ้าวแล้วคาเฟ่ครับโดนป้อมยิง เอ้าแล้ว
You have been defeated.
แล้วป้อมหันมายิงผมเฉย อ่ะย้อนดูกันอีกรอบครับ นี่ผมไม่ตีเขาเลยนะ กระสุนนี้ก็ไปล็อกคาเฟ่อยู่นะครับ อะไรเนี่ย
You have been defeated.
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆแนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่30 บาทเท่านั้นเองนะครับสามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ มาครับเกิดแล้วครับลุยกันต่อครับ อยู่นี่ครับตรงนี้ มาหลอด เกมนี้นี่มาหลอดออกล้างเลยนะครับ สลับ ของซับเอานะครับมาหลอดเกมนี้
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
สับปุ๊บจบไฟปั๊มนี่กลับไปล้างเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเล่นกับคาเฟ่นิดนึงแล้วกันครับ
Rally!
เมย์เราอยู่ตรงคุ้มนะ โอ้จะมาหลอดครับ
Our Slayer Lane tower is under attack.
ช็อกมา โอ้แล้วคาเฟ่ครับโดนยก
Ally has been defeated. Shut down.
นิดเดียว
An enemy has been defeated. Excellent!
ตรงนี้กันยากนะเนี่ย
Our Dragon Lane tower is under attack.
มันดาวมาเหตุเวอร์เกิน
Attack!
ซื้อบอกให้สัญญาณโจมตีนะครับ ครับตรงนี้ ซื้อ skill ให้หน่อย
You have been defeated.
ยากอยู่นะ เอามาหลอดครับโอ้ยคาเฟ่สไลด์ยิงแตกเลย
An enemy has been defeated.
มาครับกันครับลุยกันต่อครับ บู โหเซฟิล่า
An enemy has been defeated.
ครับปิดเราแล้วได้
Beware of the Our Slayer Lane tower is under attack.
เดี๋ยวดูตรงกลางครับ
Your tower has been destroyed.
ตัวนี้ต้องรอเคลียร์คีย์ไหมเนี่ย โอ้แล้วเขาบอยครับโอ้โหเซฟิล่ายังเดือด
Ultimate.
ตอนนี้ทีมเขานี่ตายข้างบน2คนนะครับแล้วก็มียีน่านี่จะมาเติมนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเล่นได้นะเล่นได้แป๊บนึงนะครับ แต่ว่าคาเฟ่ไม่อยู่นะตรงนี้ก็น่าเสียดายไปครับแล้วก็ซิลเข้ามาเติม
Shut down.
ตอนนี้ก็เลื่อนโลครับเดี๋ยวว่างกับบ้านก่อนครับ มาครับเลื่อนเสร็จแล้วครับลุยกันต่อครับ ตอนนี้เรากลับป้อมกลางนะ
Dragon has been defeated.
มาหลอดครับตรงนี้ ดูแล้วโอ้มาหลอดมีล้าง จะเห็นว่าส่วนใหญ่มาหลอดก็ออกล้างให้ตัวเองนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เพื่อนเท่าไหร่นะ
Keep an eye on the tower.
เพราะว่ามาหลอดเป็นตัวที่ค้ำสูงนะครับ
Slayer has been defeated.
ตอนนี้ก็ได้ Dark Slayer ไปครับ
Amazing!
ตอนนี้เป็นนาทีที่7นะ
Rally!
ตอนนี้มาหลอดใช้ล้างไปแล้วนะครับ ถ้าดึงได้นี่น่าจะได้คิวนะ แต่ว่าดึงพ่ายครับ ได้ดูยีน่าแทนและกดล้างครับทำให้ไม่โดน stun จากมาหลอดครับแต่ว่าตอนนี้ก็แล่นไป
An enemy has been defeated. You have been defeated.
มาหลอดเริ่มคังแล้วเนี่ย
An ally has been defeated.
โอ้ย
An ally has been defeated.
<laughs> เรียบร้อย เอาละครับตอนนี้คิวตายไป3ครับ แล้วเดี๋ยวดูช็อตนี้ครับช็อตนี้เนี่ย creep จะเข้าตรง กลางนะครับและทางซิล
Our middle lane tower is under attack.
นี่ดัน creep ล่างไปนะครับ เราพยายามไปคัดมาหลอดนะครับไม่ให้มาหลอดนี่ เข้าไปเคลียร์ creep นะ
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็ส่วนตรงกลางนะครับอย่างนี่ยอมเปิด
Ultimate!
fight เพื่อเคลียร์ creep นะครับแล้วก็เคลียร์ได้ ด้วย
Dragon and Slayer have evolved.
An ally has been defeated.
แต่ว่า creep ที่ดันข้างล่างไปเนี่ยก ลับทำความเสียหายให้ป้อมได้นิดเดียวเองนะครับ
Cannoneers have spawned.
ตอนแรกผมเห็นว่าไปกองๆกันเนี่ยน่าจะทำ damage ใส่ป้อมได้เยอะกว่านี้นะ ลดนิดเดียวเองนะครับ โอ้แล้วซิลครับ ไปโดดใส่อีดินครับเรียบร้อยเลย
Onslaught.
The hunger is real.
ตรงนี้เราก็ได้ Aegis ขึ้นมาแล้วนะครับจะทำให้เราดึงได้บ่อยขึ้นนะครับเดี๋ยวเอาป้อมกลางกัน
Dark Slayer has been defeated.
ไหวนึงครับแล้วดึงมาได้ครับโอ้ยงี้เรียบร้อย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เล่นแก๊งนี่ขี้โกงนะดึงโดนที่นี่ถึงตายเลย ตลอดเสียตินะ โอ้เซฟิล่าครับรออยู่แล้วครับเรียบร้อยเลย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้เกมก็ค่อนข้างได้เปรียบนะครับ
Our middle lane tower is under attack.
แต่ตรงนี้เตรียมเอามังกรกันนะ
Rally!
โอ้แล้วยีน่าครับตีป้อม
Holy Dragon has been defeated.
ตรงนี้หน้าดักอยู่นะครับ
Your tower has been destroyed.
เรียกเพื่อนมาครับตรงนี้ มาหน่อยครับมาหน่อยครับ โอเคมาแล้วครับเจออีดีตรงนี้ครับ
Enemy Dark Slayer has been summoned.
ไปครับโอเคโอ้เรียบร้อยครับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มาหลอดดีเวลาเจอแก๊งนี่เหนื่อยเสมอครับ จุดเด่นข้างบนนิดนึงครับมีด้านะครับมี flicker มีพร้อมทุกอย่างเลยยกเว้นตีครับแล้วมาหลอดนี่ฟิกปาดก่อน ล้างได้ครับแล้วโดดมาตรงนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับ
Defeated an enemy. Bloodbath.
แหมช็อตนี้นี่ดูดีจัดเลยนะ ครับแต่ว่ามีดราม่าหน่อยๆครับตรงที่เซฟิล่าครับไปโวย
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ครับ
Enemy double kill.
โอ้แล้วฟิลครับ
Dominating.
เฮ้ยได้ต่อด้วย เฮ้ยเอาจับโอ้โหเรียบร้อยครับทำเอาเพได้
Amazing!
แต่ว่าเจออีดินครับไปคิวไม่ได้ครับอีดินนี่ตอนนี้มีดูเลือดใหญ่แล้วนะ
Down.
เดี๋ยวย้อนดูช็อตเซฟิล่านิดนึงครับ
Rally! Holy Dragon has been defeated.
มีช็อตให้ย้อนดูเยอะเลยครับ ตรงนี้ทางเซฟิล่านี่เดินไป
Your tower has been destroyed.
เจอด้วงนะครับ และด้วงนี่โดดนะ แล้วก็ทางเซฟิล่าครับเรียกให้หยานเนี่ยมาโจมตียีน่าที่อยู่ในพุ่มนะครับ
An ally has been defeated.
แล้วก็ตรงนี้ก็กลายว่าทางเซฟิล่าครับ
An enemy has been defeated.
เสีย kill ให้ยีน่าเลยซึ่งหยานยังไม่รู้เลยครับว่าเพื่อนบวกอยู่นะครับแต่ว่าตรงช็อตนี้เนี่ยหยาน ulti ไม่มีนะครับแล้วก็เซฟิล่าก็
Holy Dragon has been defeated.
ulti ไม่มี นะครับซึ่งผมมองว่าการโดดเข้าพุ่มก็
Your tower has been destroyed.
น่าจะยากนิดนึงนะตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปในพุ่มครับเจอยีน่าครับตายในพริบตาเดียวเลยครับ
A double kill.
อ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวดูเพื่อนเล่นกันบ้างนะครับตรงนี้ครับฟิลนี่เจอทาง
Shut down.
อีลินเนี่ยฆ่าตายนะครับแล้วก็ทางเซเวล่าครับเดินเข้าตรงกลางครับ น่าจะไปตีป้อมนะครับตรงนี้ จะไปซัดกันตรงกลางครับอีลินนี่เขามีดูดใหญ่นะ โหแล้วสวนครับ
An ally has
เรียบร้อย
Our middle lane tower is under attack.
been defeated.
แล้วตอนนี้เซฟิล่าก็โวยหยานอีกรอบนะครับว่าหยานทำไมไม่มาตรงกลางนะครับเพราะว่าหยานนี่ตัดสินใจที่จะดันเลนล่างนะครับ เซฟิล่าเห็นจังหวะ creep เข้าครับก็ไปดันตรงกลางคนเดียวนะครับ ก็ตรงนี้มีความคิดเห็นอะไรยังไงเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับ ตอนนี้อิลิมีดูใหญ่แล้วนะครับน่าจะแทบไม่มีใคร1-1 นี่เอาลงเลยนะ
An ally has been defeated.
แต่ก็เลล่าครับโดนลุมครับเรียบร้อยเลย ตอนนี้ลอริออนนี่เขาก็ดูเหมือนว่าจะขึ้นตัดเลือดขึ้นมานะครับ แล้วก็มาหลอดก็ได้แบบแดงแล้วด้วยนะครับเพราะงั้นในเกมนี้เนี่ยผมก็จะขึ้นเป็น สร้อยเขียวแทนนะครับเพราะว่าลอริออนเนี่ย damage ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ จะไปเยอะกับพวกด้วงพวกมาหลอดนะครับเอาสร้อยเขียวมารับไว้ก่อนง่ายดี
Our base tower is under
แต่ก็ตอนนี้เริ่มหลุดแล้วครับ ปล่อยคลิปเข้าเลนล่างเฉย
An enemy has been defeated.
เอาละ ครับ
An ally
โอ้แล้วมาลอยครับพลิกป่ายครับเรียบร้อยเลยไอ้ตรงนี้ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะผมไม่ดู map ไงผมแค่เห็นว่ามี mage เข้ามาเติมตรงกลางนี่ก็พอแล้วนะครับแต่กลายว่าโอ้โหป้อมล่างนี่เกือบแตกนะ แต่ซิลนี่แยกไปทำคนเดียวนะครับ โอ้แล้ว3-1ครับตรงนี้ ซิลแข็ง กระโดดตรงนี้ครับ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยแล้วเอาจัดเลย โอ้โห
An ally has been defeated.
เกือบได้ โอ้ อันนี้ครับเพื่อมาเติมครับ ใหญ่กับเซฟิล่าครับ <laughs> เอา
An enemy has been defeated.
จนได้ครับร่วมมือกันจนได้ครับตอนนี้ มากันครับดูกันต่อครับตอนนี้นี่ทางอิลินนี่โหรวยจัดเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมตัดสินใจที่จะขึ้นเป็น ชิวรอยขึ้นมาแทนสร้อยเขียวนะครับเพราะว่า carry ตอนนี้รวยมากนะครับ คือถ้ามีชิวร้อนเนี่ยอย่างน้อยก็ทางอิลินก็อาจจะเล่นยากขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าใช้กอดซ้อนสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วนี่อิลินครับไป1-1กับยานครับโอ้โหและยานครับเรียบร้อยเลย ยานนี่ถ้าไม่มีดาบฟ้าไงก็สู้อิลินไม่ได้นะครับจริงๆต่อให้มีดาบฟ้าก็สู้ลำบากนะ อิลินนี่แค่กด ulti แล้วก็มีดูเลือดใหญ่นี่พอเลยนะครับ ยานฟัน1-1กับอิลินเนี่ยอิลินเลือดไม่ลดเลยนะ และเกมภาพนี้บอกเลยโหดจัด ตอนนี้หลายคนก็คงเห็นว่าผมโฟกัสที่การแก้ไอเทมของอีลินนะครับแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยคือทีมเขาเนี่ยตัว damage กายภาพเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วงแล้วก็ ยีน่านะครับ damage หนักนั้นเลยนะเพราะงั้นเนี่ยผมเลยใช้ไปชิวบลอแทนนะครับเพื่อที่จะทิ้งระยะห่างและจะได้เหนียวจากไฟได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็พร้อมกับมีเกราะกายภาพด้วย
Middle lane tower is under attack.
คือเอาง่ายๆถ้าหากอีลินไม่กด ulti ใส่ผมทอยนี่เป็นหมัดเลยนะ ไม่ <laughs> มีค่าเลยนะครับ ซึ่งการที่อีลินเขารวยขนาดนั้นนะแน่นอนว่าเขาตีธรรมดาใส่ผมอยู่แล้วซึ่งการตีธรรมดาเนี่ยมันเป็น damage กายภาพนะครับ ก็เลยออกเป็นเกราะกายภาพขึ้นมาแทนนะทอยนี่เราจะไม่ใช้ในเกมนี้นะครับ
An
โอ้แล้วยานครับปิดทางด้วงได้ครับเยี่ยมเลย
defeated.
ซิลนี่ไปดันบนนะครับตรงนี้3คน
Beware of the brush.
แล้วจังหวะนี้ครับดึงยีน่ามา มาลอยครับเดินมาล้างให้ยีน่าครับแต่ว่าไม่ทันครับ
Defeated.
มาลอยนี่เสีย flicker ด้วยครับตอนนี้เรามี flicker นะ
The enemy Dark Slayer has been summoned.
ซิลนี่ปิงบอกให้รวมกลุ่มนะครับให้ขึ้นมาเล่นข้างบนนะ โดดไปแล้วครับโอ้
Your team has destroyed a tower.
แล้วเล่นกันหลังป้อมนะครับเยี่ยมเลย ตรงนี้มี flicker นะครับควรตีรอไว้นะ มาครับตรงนี้
An enemy has been defeated.
โอเคครับไปคิวมาหลอดได้ครับแต่ว่าตอนนี้นี่มาหลอดนี่เขาเริ่มมีเคียวแล้วนะ เริ่มอันตรายแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวชิ้นต่อไปเนี่ยเราขึ้นเป็นไฟเขียวเลยแล้วกันนะครับ ก่อการเวทแค่นี้พอละ ว่าเราเลออนนี่เขาก็ไม่ได้ damage แรงเท่าไหร่นะครับออกการเวทไปก็เฉยๆเพราะงั้นเนี่ย เอาเลือดคืนมาดีกว่านะ โอ้แล้วซิลครับ
An ally has been defeated.
ตรงนี้ซิลครับซ่าไปหน่อยครับ นี่ก็จะเกิดด้วยครับตรงนี้ไม่ดีนะ จริงๆช็อตแบบนี้ แพ้มาเยอะแล้วนะ <laughs> เพราะงั้นระวังด้วยนะ
Infinite Slayer has appeared.
ตายช่วงก่อนที่ก็จะเกิดนะครับ
Prepare for the final battle.
20 กว่าวินะ ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ flicker ไม่มีนะครับล้างก็ไม่มีนะครับ
Equipment ability is not ready.
โซนอย่างเสียว
Your team has destroyed a tower.
ทีมเขาก็รออยู่นะ เล่นล่างครับ creep สูงด้วย
Equipment
เว็บเราค่อนข้าง สวยครับเราจะเย็นได้มากกว่าเขาครับ รอล้างนะครับตรงนี้ มันดีด้วยโผล่ล่างครับแล้วมาลอยครับเดินแหลวไปหรือเปล่าครับตรงนี้ <laughs> โอ้แต่ดึงไม่โดน ครับ
Your team has destroyed a tower.
แต่ว่าพอออกล้างแล้วเนี่ยบางเหลือเกินครับเรียบร้อยครับตายเลย
Ultimate.
นี่ถ้าเขาออกสามเหลี่ยมมาเนี่ยแล้วเขามีดาบฟ้านะช็อตนี้ไม่ตายนะครับ น่าจะหนีทันนะครับ นี่เป็นเหตุผลแล้วครับที่มาลอดไม่ควรเล่นล้างสับเป็นสามเหลี่ยมนะครับ คือเล่นนะต้นเกมได้แต่ late game ไม่ไหวครับ damage ทีมเยอะเกินไป
You have defeated an enemy.
Infinite Slayer has been defeated.
ตอนนี้นวล ครับ กิลินครับ หมูแรงเหลือเกินครับ
Onslaught.
แต่ว่าตรงนี้คนเราเยอะครับ
An ally has been defeated.
เรียบร้อยครับ
An enemy has been defeated.
โอเคครับจบเกมครับ กิลินบอกแบกไม่ไหวแล้ว
Shut down.
<laughs> แตกเลย
Ace.
ตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องประเด็นของ map สว่างเท่าไหร่นะครับเหมือนกับว่า มีประเด็นกันนะครับผมคิดว่าคำว่า map สว่างเนี่ยน่าจะหมายถึงหยานะแต่ว่าหยาในเกมนี้ก็เล่นให้เห็นแล้วนะครับว่าไม่ใช้แบบสว่างแน่ๆครับเพราะว่าโดนแก๊งเยอะมากนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าหยาตอนที่แล้วน่าจะเป็นคนเล่นมาลอดนะแต่ว่าผมไม่อยู่ทีมเดียวกับเขานะครับแค่จับใจความเอานะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามาลอดแบบสว่างนี่คือหมายความว่า มาลอด ทีมนู้นนะครับแต่ดูจากการเดินอะไรไม่น่าใช่แบบสว่างทั้งคู่ นะครับ เกมนี้ก็เป็น MVP ของซิลครับซิลในเกมนี้ เล่นค่อนข้างเอาเพย์เยอะครับมีช็อตเอาเพย์เยอะทำได้ถึง 32% เลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!